สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้และมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ แบบไหนถึงเรียกว่าอันตรายนะคะ บางครั้งอาจถึงแก่ชีวิตได้นะคะ จากประสบการณ์ที่ฝนได้เคยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ สัญญาณบ่งบอกที่ว่าเราจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีก็คือ เราจะเจ็บท้องแบบเจ็บท้องมากๆเลยแบบผีเขาเรียกว่าเจ็บท้องแบบผีบิดไส้นะคะ คือมันปวดมากตรงชายโครงขวานะคะ ปวด คือมันปวดมากนะคะ คือตอนนั้นฝนเกิดอาการแบบ ปวดท้องแบบมากๆนี่เลยนะคะ เกือบไม่รอดแล้วพอ ตอนนั้นขับรถแล้วพอกลับมาถึงบ้านเนี่ย ก็นอนเราต้องนอนงอแล้วนอนสักพักแล้วมันก็หาย แล้วพอตกกลางคืนนะคะตกเย็นมาเนี่ยก็อาเจียนนะอาเจียนเสร็จแล้วกลางคืนมาเป็นไข้ เป็นไข้ทุกคนถ้าอาการเป็นไข้แบบเรา ไข้ไม่ลงเนี่ยทานยา ลดไข้แล้วไม่ลงเนี่ยถือว่ามันอันตรายมากๆนะคะ เราต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ เหมือนกับที่ฝนเป็นเนี่ย ฝนพอเราเป็นไข้แล้วแบบมันไม่ลงทานยาเท่าไหร่ก็ไม่ลงเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นเป็นไข้แล้วปกติเวลาเราเป็นไข้เราทานยามันก็จะรู้สึกดีแล้วมันก็หายใช่ไหมคะเราพักผ่อน อันนี้นอนทั้งวันก็ไม่หายนะคะปรากฏว่า นี่คือแสดงถึงอาการรุนแรงนะคะ คือเป็นอาการติดเชื้อ ของฝนนะกรณีนี้ก็คือนิ่วมันหลุดแล้วไปอุดท่อน้ำดีมันทำให้ติดเชื้อนะคะ ท่ออักเสบท่อน้ำดีอักเสบก็เลยทำให้ป่วยนะคะ นอนโรงพยาบาลถึง 40 วัน นี่คือเป็น สาเหตุที่ นิ่วในถุงน้ำดีที่อันตรายมากๆถึงแก่ชีวิตถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที พอดีฝนอะโชคดีที่ว่าไปโรงพยาบาลทันนะคะ ก็เลย แต่ขนาดทันนะทิ้งไว้1คืนนะคะ ก็ยังต้อง นอนโรงพยาบาลตั้ง 40 วันแล้วเกือบไม่รอดนะคะ เพราะว่าอาการแทรกซ้อนที่เราได้รับเยอะมากแล้วยิ่งเราป่วยหลายโรคนะคะ ฟอกไตหลายอย่างเนี่ยค่ะ อาการมันก็เลยทำให้ ความเสี่ยงของโรคเรารุนแรงมากขึ้น และประกอบกับนอนโรงพยาบาลนะคะ เอานิ่วออกผ่าตัดเอานิ่วออก แล้วก็ไปเจอผลข้างเคียงทำให้ลำไส้ฉีกอีก ทุกคนมันก็เลยทุกอย่างประเดประดังมา ก็เลยทำให้ว่ารุนแรง ปกติเวลาคนเป็นนิ่วนะคะ ถ้าเรารู้ก่อนเราไม่มีการติดเชื้อเนี่ยเราผ่าตัดเสร็จก็ 2-3 วันก็กลับบ้านได้นะคะ แต่ นิ่วในถุงดีที่แบบมีอาการติดเชื้อเนี่ยถือว่าเป็นอาการรุนแรงนะคะ อยากให้ทุกคนสังเกตเวลาเราปวดท้องเนี่ย ปวดท้องมากแบบผีบิดไส้เนี่ยนะคะ ก็คือมันจะเป็นอาการของนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ และยิ่งเป็นไข้เนี่ยทุกคนรีบไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะมันอาจอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ นี่อยากฝากทุกคนนะคะ อย่านิ่งนอนใจนะคะ ถ้าเราเป็นเรารีบไปโรงพยาบาลรีบรักษาจะได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ รักษาได้อย่างถูกต้องและตรงประเด็นนะคะ แบบฝนนี่นะคะ เกือบไม่รอดเหมือนกันนะคะ โชคยังดีที่ว่าเราเจอหมอดีแล้วก็หลายๆ อย่างที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากทุกคนสังเกตดูนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ จิตสบายกายแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายค่ะ